สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็พี่ๆทุกคนครับผม คลิปนี้ผมก็จะพาพี่ๆมาดูสนามอีกที่หนึ่งครับที่เหมาะสำหรับฝึกนักบินใหม่แล้วก็เก็บไฟล์บินทุกท่านครับ สนามนี้ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับ ไม่ว่าลมจะมาที่ทางไหนนะครับ นักบินสามารถ take off landing ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ทำให้นักบินนั้นมีความมั่นใจในการฝึกบินอีกด้วยครับ ก็อยากจะพูดอีกทีนะครับว่าเหมาะมากๆสำหรับนักบินใหม่นะครับหรือว่านักบินที่กำลังเก็บไฟล์บินอยู่ ถ้าใครกำลังหาสถานที่ฝึกซ้อมร่มบิน แล้วก็อยู่ใกล้เคียงจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะ รับรองมาเก็บไฟล์บินที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ แถมทางเข้าสนามนะครับยังมีบ้านพักตากอากาศให้เช่าในราคาหลังละ 1,000 บาท 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วยังมีศาลากลางน้ำให้พี่ๆนั่งเล่นในเวลากลางวันด้วยนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศที่ติดสนามเลยนะครับสามารถตั้งแคมป์ได้ด้วย มาวันเสาร์นอน 1 คืนกลับวันอาทิตย์ก็ชิคๆสไตล์ร่มบินกันเลยทีเดียวครับพี่ๆแถมยังมีสะพานไม้แกดำให้พี่ๆบินไปชมวิวที่อยู่ไม่ไกลมากนักด้วยนะครับก็เป็นสะพานไม้เก่าแก่ที่ขึ้นชื่อของอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม เป็นจุดชมวิวยอดนิยมของอำเภอเลยล่ะครับ ก็เป็นสะพานไม้ทอดยาวเชื่อมระหว่าง2หมู่บ้าน ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ก็เลยอยากชวนพี่ๆมาแวะสูดไอดินกลิ่นธรรมชาติที่สะพานไม้แกดำด้วยนะครับ ก็เป็นอีกสนามหนึ่งนะครับที่เห็นแล้วประทับใจเลยนำมาบอกพี่ๆกันครับเผื่อพี่ๆสมาชิกที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับได้มาฝึกซ้อมร่มบินได้อย่างปลอดภัย หรือสมาชิกท่านใดผ่านทางมาทางนี้นะครับอยากเก็บไฟล์บินที่ห้วยแอ่งแล้วบินไปชมสะพานไม้แกดำผมก็แนะนำที่นี่เลยครับคลิปนี้ผมกับพี่ใหญ่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ